มาพี่น้อง เป็นกิจวัตรประจำวันแล้ว มื้อนี้ยายสิเฮ็ดกับข้าวจ้า เอาตากเครื่องของมาก่อนจ้า ยามคนสิถ่ายก็เริ่มอากาศขมุกขมัวมาแล้วจ้ะ ใส่น้ำมันลงไป ใส่จักหน่อยจ้ะ ตำรากผักชี ตำรากผักชีกับกระเทียมพี่น้อง กับพริกไทย จ้า สิต้มจับฉ่ายจ้า ต้มจับฉ่ายแล้วก็รวนหมูก่อนจ้ะ รวนกระเทียมกับพริกไทยให้หอมๆ ก่อน รากผักชี ใส่หมูเข้าไป ใส่หมูเข้าไป เฮ็ดเอาเอง บ่มีคนถ่ายให้พี่น้องจ้า ก็ลำบากจักหน่อยจ้า ยายก็สิใส่เครื่องลงไปเลยจ้า พร้อมกับรวนหมู ซอสฝาเขียวจ้า ซีอิ๊วหวานจ้า ผักหลายพี่น้อง ผักต้นนั้นคะน้าอ้วนๆ อย่างอื่นค่อยใส่ทีหลังอีก รวนอันนี้เข้าที่ก่อน ใส่รสดีจักหน่อย เพื่อเฮาต้มใส่ผักเด้ ใส่ไปพร้อมโลดพี่น้องจ๋า น้ำลงไปเลย น้ำลงไปเลยจ้ะ น้ำลงไป ใส่ไปเลย น้ำล้างครก ผักชีหอม ผัก ปล่อยไว้บัดนี้ เพิ่นเดือด ไปเกียมผักบัดนี้ ชมขั้นตอนต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ต้มจับฉ่ายของยายโจมจ้า